เทพอั๋นหรือ MVP ที่แฟนคลับกามินชาลีหรือหลายๆคนรู้จักนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสขึ้นมาอย่างมากสำหรับเทพอั๋นเซียนพระชื่อดังพันล้านต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยเข้ามา support มาสนับสนุนในการส่งสติ๊กเกอร์ในการเปย์ต่างๆในการ PK ของกามินนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมีชื่อในแพลตฟอร์ม TikTok ที่กำลังขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขาก็เป็นคนดังอยู่แล้วเป็นเซียนพระที่คลุกคลีกับผมติดตามในเรื่องของที่เขาเนี่ยไปถ่ายกับพวกพี่โทนบางแคอะไรเงี้ยคือเราติดตามในมุมนั้นอยู่แล้วที่เป็นเซียนพระแต่พอมาโดดมาเป็นผู้สนับสนุนหรือว่าสายเปย์ให้กับกามินชาลีซึ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังดังขึ้นมาก็ทำให้ เทพอั๋นเนี่ยก็ดังขึ้นมาด้วยแต่จริงๆอย่างที่บอกครับเขาเคยให้ไลฟ์สดแหละว่าคือเขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่หลายๆคนอาจจะไปแซะเขาไปพูดในสิ่งที่ไม่ดีให้เขาแต่จริงๆเนี่ยเชื่อว่า เทพอั๋นเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่พอแล้วก็ คิดได้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยคือทำอะไรอยู่ทำด้วยความจริงใจทำด้วยความที่อยากจะสนับสนุนจริงๆนะครับเขาไม่ได้ไปจ้างให้แบบไปรีวิวสินค้าอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ทำแต่เขาก็ไปเปย์สนับสนุนนะครับก็ต้องบอกว่าหลายๆคนบอกว่าคนเปย์ไม่บ่น คนบ่น ไม่เปย์นะครับก็แล้วก็มีว่าเปย์ให้ได้เหมือนเทพอั๋นแล้วค่อยไปว่าเขาถ้าเปย์เพราะต้องการดังก็เรื่องของเขาถ้าเขาเปย์สักขนาดนี้เนี่ยคนที่ได้ประโยชน์ก็คือ คนให้แล้วก็คนรับก็จริงนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ พอหลายๆคนเข้าใจแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีแบบว่าไม่ต้องไปแบบแซะไม่ต้องไปถามหาว่าเหตุผลอะไรมากมายดูว่ามันแบบให้เขาสนุกแล้วก็เขามีความบันเทิงเขาทำแล้วเขามีความสุขก็ปล่อยเขาไปนะครับก็อยากจะมาพูดคุยประมาณนี้แฟนคลับกามินชาลีใครคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็ลองมาพูดคุยกับผมได้นะครับก็ถือว่าช่องนี้เราเป็นช่องที่แบบมาแลกเปลี่ยนกันไม่ได้มีอะไรมากก็มีข่าวอะไรก็จะมาพูดคุยกันครับผม